สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน
ก็ขออนุโมทนา
สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ต่อ ทุกท่านทั้งหลายในการปฏิบัติร่วมกันในรายการวิทยุสาวิกาสื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระนะคะ
เรา สุขสำราญ ชมสวนงาม
เวทีนี้เป็นเวทีของต้นกล้าอาสาสมัครทุกคนที่จะเข้ามาสลับผลัดเปลี่ยนกันเพื่อจะแบ่งปันเวลาและพลังงานของเรา เพื่อที่จะทำประโยชน์และก็ให้เห็นคุณค่าในการที่ได้เกิดมาครั้งหนึ่งของการเป็นมนุษย์ที่มีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของเราคือพ่อแม่ของเรานะคะ ก็ขออนุโมทนาต่อคุณสันสนีเมอเรอร์ศรีตปัน แล้วก็โมริก้ามาช่วยกันจัดทั้งครอบครัวนะคะ ถ้าเผื่อว่าเด็กๆจากวชิราวุธสนใจที่จะเข้ามาเป็นต้นกล้าอาสาสมัครในงานต่างๆของเราวันนี้เด็กๆสามารถทำได้เลยลูกเราอาจจะไม่ได้ใช้เวทีของการจัดรายการวิทยุอย่างเดียวการช่วยกันจัดเสถียรธรรมสถานให้สะอาดสว่างและสงบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งในงานที่จะเชิญชวนให้เกิดอาสาสมัครร่วมกันนะคะ วันนี้เด็กๆจากวชิราวุธจะกลับประมาณสักกี่โมงแล้วลูก อ๋อถ้าอย่างนั้นมีเวลามากเลยกินข้าววันนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันเก็บใบไม้ที่สนามเอาใบไม้ไปหมักนะลูก แล้วเด็กๆหลายๆคนที่เข้ามาจากวชิราวุธเขามักจะเขียนอะไรกลับมาให้พวกเราอ่านเสมอมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาน่ารักมากเลยเขาขาดสติขาดความรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็เดินอยู่บนสะพานแห่งสติ พลันเท้าของเขาก็ไปเหยียบหอยตาย ตอนนั้นมันมีหอยเชอรี่เยอะมาก เขาก็เดินไปข้างหน้าไม่ได้เดินอย่างมีความสุขที่ได้เดินแผลดมันตายเขาก็รู้สึกเศร้าหมองมากเขาไม่รู้จะบอกความเศร้าหมองนี้กับใคร เขาเขียนจดหมายมาขอโทษหอยตัวน้อย ในสะพานแห่งสติกับพวกเรา เราก็เลยบอกว่าก็จงเรียนรู้กับชีวิตนี้โดยการป้องกันชีวิตอื่น เราทำให้หนึ่งชีวิตมันตายแล้วเรียนรู้ที่จะไม่ทำให้ชีวิตอื่นๆตายอีกเพราะเรามันก็น่าจะคุ้มนะเพราะฉะนั้นก็บอกเด็กๆเขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเผื่อว่ามันเอาชีวิตของหอยตัวนั้นกลับมาไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องเอาชีวิตของเราตายไปกับมันทั้งชีวิตหรอกแต่ จงทำให้กุศลในตัวเราไปถึงไอ้หอยตัวนั้นโดยการที่จะไม่ทำให้ใครตายเพราะเราอีก รู้สึกอย่างนี้สบายใจขึ้นไหมคะ สบายใจขึ้นเด็กๆอยากจะพักหน่อยสักสิบนาทีไหมลูกแล้วกลับเข้ามาหรือว่าอยากจะให้ ต่อรายการนี้ไปจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งเลย ถาม พวกเราก่อน อยากจะไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำก่อนไหมคะ ครับ ครับคืออยากไปใช่ไหมลูก อ่าค่ะถ้าอย่างนั้นเราจะพักกันสักห้านาทีโดยประมาณเดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่นะคะเพื่อที่จะทำให้พวกเราได้มีโอกาสสนทนากันว่า ไปแล้วคิดถึงคนไทยทางนี้เพราะว่าไปเห็นอะไรทางนู้นและที่สำคัญก็คือเราจะทำงานร่วมกันอย่างไรในเรื่องของการเตรียมเยาวชนที่จะไปประชุมกับเราอีกครั้งหนึ่งในอีกสองปีข้างหน้าที่ทวีปแอฟริกา ในโปรแกรมที่เราเรียกว่า The Global Initiative of Youth ไม่ใช่ of Women แล้วคราวนี้ Youth แล้วนะคะแต่เราจะต้องเตรียมตัวอีกสองปีในช่วงนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เราจะเปิดทีวีแล้วดูรายการนี้ไปกับแม่ก่อนเพราะเนื่องจากว่าแม่ก็ต้องประเมินงานที่เขาทำมาครั้งก่อนเล็กน้อยได้ไหม ประมาณสักสามสิบนาทีไม่เกินเลยในช่วงที่ใครอยากจะไปพักก็ไปถ้าใครอยู่ก็ช่วยดูรายการนี้ไปกับเราหน่อยเพราะว่าเราส่ง ทีมของเรากลับมาก่อนตัวเราเนี่ยเพิ่งมาถึงเมืองไทยในสองวันนี้เองนะคะแต่แปลกเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของเราเป็นปกติมากคือหมายความว่าเวลามันไม่เป็นไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะนะอันนี้เป็นข้อสังเกตของแม่ หลายคนโทรมาถามว่าคุณแม่เจ๊กแตกหรือเปล่า เราบอกเอ๊ะไม่เป็นเลยคือหมายความว่าพอกลับมาเราใช้เวลาหนึ่งวันอยู่บนเครื่องบิน เราออกจากที่นู่นวันที่ยี่สิบเก้าตอนเที่ยงเรามาถึงที่นี่วันที่สามสิบเอ็ดเช้าตีหนึ่ง ปรากฏว่า เราก็นอนปกติตื่นเจ็ดโมงเช้าสองวันที่ผ่านมารวมทั้งวันนี้ก็ตื่นเช้าปกติแล้วที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตลอดทั้งวันตอนกลางวันที่ที่อยู่ในวันที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งก็ไม่ได้นอนกลางวันแล้วก็นอนดึกซะด้วยเพราะว่ามันมีงานที่คอยอยู่ อันนี้อาจจะเป็นผลจากการฝึกปฏิบัตินะลูก เราต้องหาให้ได้ว่าการปฏิบัติของเรามันส่งผลอะไรบ้างกับชีวิตคนอื่นถ้าเขาเดินทางอย่างนี้อยู่บนเครื่องบินเกือบยี่สิบชั่วโมงอย่างนี้เขาเรียกว่ามันจะเกิดการโครงเครงแล้วปรับเวลาแล้วมันจะเกิดต้องพักไปอีกสักสองวันหรือสามวันนี่แม่ยังไม่ได้พักเลยนะแต่มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นกรณีที่ตั้งข้อพิเศษว่ามันถึงทำให้เราเนี่ยปรับตัวได้เร็วขนาดนี้ นั่นแสดงว่าการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ ช่วยเราได้เยอะเลย คือเราไม่ขึ้นอยู่กับเวลาเลยมันจะเรียกว่าคือเวลามันจะเคลื่อนไปตลอดใช่ไหมคะมันก็จะเป็นกลางคืนไปตลอดเรื่อยๆอย่างนี้เราไม่รู้สึกเลยว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนแต่เรารู้สึกว่าถ้าถึงเวลาเราก็นอน ถ้าเราไม่ง่วงเราก็ตื่นก็จบอ้าวค่ะลองเปิดรายการนี้ดูหน่อยเพราะอยากเห็นเหมือนกันว่า อ่ะ กำลังตามอยู่ ไม่มีเครื่องเล่น อ๋อไม่มีเครื่องวิดีโอ ลองลองดูที่อื่นไหมบ้านใครมีไหมไหนลองดูนะคะเพราะต้องเห็นก่อนเพื่อจะได้แบบนำเสนอถูกว่าเออเราไปเห็นอะไรมาเพราะวันนี้อยากคุยเรื่องเนี้ยเรื่องไปประชุมน้องโมมีนัดตอนไหนหรือเปล่าคะ อยู่ช่วยคุณยายสักครึ่งวันได้ไหม อ่างั้นเดี๋ยวเพราะว่าโมเป็นหนึ่งในเยาวชนที่ไปประชุมด้วยเดี๋ยวจะให้เขาเล่าแต่ตอนนี้ถ้าใครอยากไปดื่มน้ำสักห้านาทีจะให้เขาเล่าว่าเขาเห็นอะไรจากการประชุมในมุมมองของเด็กก่อน แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ค่อยค่อยค่อยเห็นในมุมมองของผู้ใหญ่เพื่อให้เด็กกล้าหาญในการแลกเปลี่ยนนะคะเพราะว่าเขาได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมด้วยและที่สำคัญก็คือว่าเขาอยู่ในกลุ่มของยูส โดยที่ ภาษาอังกฤษก็ เรียกเอาแบบคนคนแบบคนที่ต้องไปประชุมนานาชาติก็ต้องเรียกว่าอ่อนแอแต่ทำไมมันทำได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้เขาเล่าว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วทำไมเขาพูดได้นะคะเพราะว่าทุกคนมันพูดภาษาเดียวกันหมดมันก็ไม่น่ายากงั้นตอนนี้ลองดูไหมคะสักห้านาทีสำหรับคนที่อยากจะไปเข้าห้องน้ำเชิญเด็กๆลูกสัญญากันว่าห้านาทีกลับมาที่นี่นะครับ เชิญครับ คนที่ต้องการ
เสวนา วงศาคณาญาติ
หนังสือสาวิกาเล่มนี้เป็นหนังสือที่ พูดถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาท ขณะนี้เรากำลังทำโครงการ ธรรมสัญจรละครปฏิจจสมุปบาทไปยังมหาวิทยาลัยห้าแห่งใน ห้าจังหวัด ที่อยู่ใน ทุกภาคของประเทศนะคะ อยากจะบอกว่าปฏิจจสมุปบาทแปลว่ากระแสแห่งการเนื่อง ที่อาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้น เพราะความที่สิ่งนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงมีเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเมื่อใดเห็นปฏิจจสมุปบาทเมื่อนั้นเห็นธรรมและเมื่อใดเห็นธรรมเมื่อนั้นเห็นเราตถาคต การเห็นปฏิจจสมุปบาทก็คือการเห็นการกระทบ ที่อาศัยกันและกันจึงเกิดเช่นเช่นเมื่อตาดู ตาเป็นประตูในการเรียนรู้สิ่งที่เราดูเราเรียกว่ารูปเป็นเครื่องมือมีการทำงานร่วมกับ จักษุวิญญาณคือการรับรู้ทางตาสามอย่างนี้ทำงานร่วมกันในขณะเดียวกันเราเรียกว่าผัสสะคือการกระทบ การฝึกเจริญสติก็คือกระทบและอย่ากระเทือน เมื่อดูแล้วอย่าโกรธอย่าหงุดหงิดอย่าอึดอัดอย่าปรุงแต่งให้มันเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ดูแล้วอย่ามีอวิชชาเข้าครอบงำฟังแล้วอย่ามีอวิชชาเข้าครอบงำดมกลิ่นเหม็นหอมแต่อย่าโง่ อย่าเพลิดเพลินในความหอมแล้วก็มีอคติในความเหม็นเพียงให้รู้ว่า ในความเหม็นความหอมนั้นไม่เที่ยงทนอยู่ได้ยากและ จบลง ไม่เพลิดเพลินยึดมั่นถือมั่นในความหอมความเหม็นว่าเป็นของฉัน เหมือนอย่างเมื่อกลางวันนี้กินอาหารเราริมรสอาหารเรารู้ว่าอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มแต่ว่าเราไม่รู้สึกอึดอัดถ้าเผื่อว่าเราอยากกินหวานแต่ว่าอาหารมันเค็มสมมุตินะคะ เราก็รู้จักการจัดการที่จะทำให้สิ่งที่เรากำลังกระทบอยู่นั้นเนี่ยมัน มันเป็นไปเพื่อความไม่กระเทือน มันอาจจะไม่มีอะไรดังที่ใจเราต้องการแต่มันสามารถเข้าใจได้ในสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการนี่เป็นการเรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทในวิถีชีวิตประจำวัน ถ้ามีคนถามเราว่าเธอเรียนรู้ด้วยประตูแห่งการเรียนรู้ใดบ้าง หรือว่าจะพูดภาษาง่ายๆก็ว่าเธอรู้ไหมการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเธอมีอาวุธแห่งการเรียนรู้อยู่กี่ทาง เด็กๆคำถามนี้เธอต้องตอบให้ได้ เกิดมาเป็นคนที่มีอวัยวะครบสามสิบสองนั่งอยู่เนี่ยรู้ไหมว่ามีประตูแห่งการเรียนรู้หรืออาวุธแห่งการเรียนรู้อยู่กี่ทางรู้ไหมคะ รู้ไหมคะใครไม่รู้ยกมือขึ้น นี่แหละชาวพุทธ เอามือลงน่าเอ็นดูแล้วยังไม่ถามอีกนะ บอกว่ามีอะไรให้ถามไหมก็ยังไม่ถามนะเพราะไม่รู้ว่าจะถามอะไร จำไว้อย่างหนึ่งว่าเรามีอาวุธแห่งการเรียนรู้อยู่หกทาง ใช้ตาเป็นประตูแห่งการเรียนรู้ตาเอาไว้ทำอะไรดุ ดู หู ฟังสองทางได้ไหมเราเรียนรู้กับการฟังไหมคะกับการดูการฟังทางไหนอีกเอาเดาได้แล้วคราวนี้ จมูกเอาไว้ทำอะไรจ๊ะ ดมกลิ่น อ่าเราไม่เรียกปากลูกเราเรียกลิ้น ลิ้นเอาไว้ทำอะไรคะเรียนรู้กับ ลิ้มรส อย่างอื่น ใครจ๊ะ สัมผัสทางกายกายมีไว้เรียนรู้กับการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเรารู้อ่ะสมมุติว่าเด็กๆรู้ไว้ว่าน้ำแก้วนี้ เย็นหรือร้อน เพราะ เดา มันเห็นมีไอน้ำก็เดาแต่ถ้าเผื่อว่าท่านจับท่านรู้ไหมว่าน้ำแก้วนี้เย็นหรือร้อน เพราะ สัมผัส เห็นไหมคะอ่ารู้แล้วนะการสัมผัสอ่ายกมือขึ้นกำปั้นไว้ แขกไปที่เสื่อ สัมผัสไหม รู้สึกไหม เอ้ย เขกทีเดียวไม่ต้องเขกหลายที ถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกของแข็งมันก็แข็งใช่ไหม ถูกของนุ่มมันก็นุ่ม เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนี่ยคือการเรียนรู้กับการสัมผัสนะ ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสแล้วประตูสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ใจ ใจเรียนรู้กับอะไร กับอะไรลูก เร็ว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 คนเก่งฮะ เรียนรู้กับอารมณ์ที่มากระทบ มีคำถาม ว่าเคยโกรธไหม เคยโกรธไหมคะ เกิด ความโกรธอยู่กับเราตลอดเวลาไหม ไม่ตลอด เพราะฉะนั้นใจเรียนรู้กับสิ่งที่มากระทบทางอารมณ์ รู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเพลินในอารมณ์เราจะเห็นทุกโทษของการเพลินนั้นอาจจะออกมาเป็นความโกรธความเบื่อความเหงา เศร้าเหี่ยวโอ้สารพัด อารมณ์ที่มากระทบใจเนี่ยแหละถ้าขาดสติการเรียนรู้ในการกระทบนี้เมื่อไหร่ใจจะขุ่นมัวทันที เมื่อมีผู้ทูลถามองค์พระไตรลามะว่าเคยโกรธไหมพระองค์ยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้มบอกว่าเคย แต่ฉันรู้ว่าความโกรธมาแล้วความโกรธก็ไป เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ที่รู้ทันว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันจบลงได้ ในขณะที่เรามีสติการระลึกรู้ควบคุมไว้การจบนี้จะเร็วมากเลย มันจะไม่อยู่กับเราหลายขณะเหมือนอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนจะโกรธเป็นวัน โกรธทุกครั้งที่นึกถึงหรือบางคนก็โกรธกันเป็นปีเพราะว่าเขาไม่รู้จักรื้อรากเหง้าของการ เกิดสิ่งนี้ไม่รู้จักรื้อรากเหง้าของปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทมีความสำคัญมากในระหว่างวงจรของสิบสองอาการที่ทำให้เกิดทุกข์นี้ตรงคำว่าผัสสะตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสและกายกระทบ ใจกระทบกับอารมณ์เราเรียกว่าการทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความรู้สึก ทีนี้เวลาปฏิบัติกลับไปแล้วเนี่ยนะจ๊ะเวลาปฏิบัติก็คืออยู่กับลมหายใจเฝ้าสังเกตความรู้สึก พอตาดูแล้วรู้สึกอย่างไรหูฟังแล้วรู้สึกอย่างไรจมูกดมกลิ่นแล้วรู้สึกอย่างไรลิ้นลิ้มรสแล้วรู้สึกอย่างไรกายกระทบแล้วมีธรรมารมณ์มากระทบใจแล้วรู้สึกอย่างไรให้เห็นความไม่เที่ยงของความรู้สึกในสามอาการนี้คือความรู้สึกหนึ่ง สุขเวทนาคือมีความรู้สึก ถึงสุขสองทุกขเวทนาเป็นความรู้สึกในฝ่ายทุกข์ positive กับ negative และอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่แน่ใจว่าสุขหรือทุกข์ สามอาการนี้เราเรียกว่าเวทนาเวทนามีอยู่สามอย่างเด็กๆให้สังเกตนะถ้าใครมองเห็นว่าสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง การปรากฏขึ้นในขณะที่ตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสแล้วตามดูความรู้สึกและเห็นถึงความไม่เที่ยงของความรู้สึกเธอจะตัดกระแสของการเกิดทุกข์ได้ตรงที่ไม่เพลิดเพลินในเวทนาเนี่ยแหละ มีพระอรหันต์ทั้งหลายพูดว่าถ้าฝึกควบคุมลมหายใจได้ควบคุมความรู้สึกได้ภพชาติไม่เกิด ภาวะใหม่ของจิตจะไม่มีได้ตัณหา อันนี้ยากสักหน่อยแต่อยากจะพูดเอาไว้ก่อนว่าจงไปตามดูแต่ถ้าใครสนใจอันนี้ลองดูในหนังสือสาวิกาหรือถ้าใครเป็นสมาชิกแล้วลองดูในหนังสือสาวิกาจะเห็นภาพและขั้นตอนของการเกิดทุกข์ที่แสดงไว้ทั้งเป็นภาพและคำพูดอย่างชัดเจน เมื่อกลับไปบ้านวันนี้ควบคุมชีวิตของเราโดยควบคุมความรู้สึก อย่าให้ความรู้สึกมันถูกเพลินจนทำให้เกิดตัณหาเพราะถ้าความรู้สึก เป็นเหตุเป็นปัจจัยไม่ถูกควบคุมจะเกิดตัณหาถ้าตัณหาเป็นเหตุเป็นปัจจัยจะเกิด อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นและเมื่อใดที่อยู่ในภาวะของความยึดมั่นถือมั่นภาวะใหม่ของจิตที่เรียกว่าภพชาติคือการเกิดอีกครั้งแห่งทุกข์จะมีแล้วการเกิดอย่างนี้น่ากลัว จงฝึกปฏิบัติและเห็นวงจรของการเกิด ที่ไม่มีอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เร็วให้สมกับเป็นคนที่ได้มาวัด เรื่องนี้สำคัญ แต่เป็นเรื่องที่คนที่เป็นชาวพุทธไม่ค่อยรู้เรื่อง ใครไม่เคยได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปบาทมาเลยในชีวิตนี้ยกมือขึ้น เอามือลงใครเคยได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปบาทมาบ้างแล้วยกมือขึ้น ยกมือไว้ก่อนใครที่ไม่รู้ว่าปฏิจจสมุปบาทคืออะไรยกมือลง ที่รู้ว่ามันได้ยินแต่ไม่รู้ยกมือลงใครที่รู้ว่าปฏิจจสมุปบาทคืออะไรและเกิดขึ้นกับเราอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันจนเราจับมันทันและทำให้มันไม่เป็นกระแสแห่งการเกิดทุกข์ได้ยกมือขึ้น ไม่มี จากนี้ไปฝึกเลยลูก ฝึกเลย ไปหาเรื่องปฏิจจสมุปบาทอ่านซะ แล้วก็อ่านข้างนอกก็ไม่เท่ากับอ่านข้างในนะตามดูเลย ยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้แม่เดินเข้าไปที่บ้านดินแม่ก็เห็นสิ่งที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะเราหวังไว้ในใจของเราเองว่าคนที่มาทำพื้นบ้านดินไม่น่าจะทิ้งปูนไว้เกะกะและยังคาดหวังกับคนในเสถียรธรรมสถานว่าไม่น่าปล่อยให้สิ่งนี้ปรากฏอยู่เป็นเดือนเพราะแม่ไม่อยู่ แม่ก็ถามคนที่ ทำงานอยู่ในนี้ว่าทำไมถึงไม่ชี้แจงให้ช่างที่มาทำเขาระมัดระวังการทำงาน เขาก็บอกว่าเขาถูกใช้ไปทำอย่างอื่นไม่ได้มาดู ถ้าเป็นแม่ชีศันสนีย์สมัยก่อนเนี่ยนะจะจัดการทันทีกับคนอื่น แต่เมื่อกี้เนี่ยต้องควบคุมตัวเองว่าอย่ารู้สึกโกรธ เพราะอะไร เพราะคนที่เขาไม่เห็นตรงนี้เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าบ้านดินหลังนี้ไม่ควรมีสิ่งที่มันเป็นปัญหา หรือเป็น pollution เพราะ คนทำงานที่มารับเหมาทำพื้นมักง่าย ผสมปูนอยู่บนหินซึ่งมันเป็นพื้นที่มันเอาปูนออกได้ยาก เพราะความไม่รู้อันนี้ของเขาเราไม่ต้องทุกข์เราไม่ต้องทุกข์เพราะความไม่รู้ของคนอื่น เราจะทุกข์เพราะความไม่รู้เท่าทันความเป็นจริงของเราก็กลับมาอยู่กับเราแล้วก็แก้ปัญหาไปแล้วก็เป็นบทเรียนที่จะต้องบอกกับคนในบ้านว่าในฐานะของคนที่มีความรู้อยู่ ในสิ่งแวดล้อมของเราต้องเตือนคนที่มาทำงานที่นี่ว่าอย่ามักง่ายกับสิ่งที่เข้ามาทำที่นี่นี่เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องบอกเขา ไม่ใช่ปล่อยเขาแล้วพูดว่าเราไม่รู้โดยเฉพาะคนที่มีมิติทางจิตวิญญาณเนี่ยจะต้องเตือน ในกรณีของคนที่มักง่ายในขณะนี้กำลังมีการก่อสร้างอะไรมากมายในเสถียรธรรมสถานแม่ก็จะมีหน้าที่เตือน โดยเฉพาะเตือนเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไม่เบียดเบียน สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ก็คือว่าง่ายมากต่อการโกรธนะลูก เราเอาถูกเอาผิดกับคนอื่นแล้วเราโกรธเนี่ยเราจะขาดความเป็นอิสระทันทีถ้าถามว่าเขาทำถูกไหมเขาทำไม่ถูกหรอกค่ะ แต่ถ้าถามว่าแล้วเราต้องโกรธไหมเราก็ไม่ควรโกรธหรอกค่ะเพราะการโกรธของเราไม่ใช่เรื่องความถูกต้อง แต่ถามว่าแล้วปล่อยไปเฉยๆไหมไม่ค่ะ คำว่าปล่อยวางไม่ได้หมายถึงไม่ทำอะไรปล่อยวางความโกรธคือไม่ยึดมั่นถือมั่นให้โกรธแล้วยังต้องทำโดยการแก้ปัญหา เดี๋ยวใครจะช่วยไปทำงานกับเราก็ไปนะเดี๋ยวเราจะกลับไปช่วยกันขูดไอ้ปูนที่เขามักง่ายนั้นออกจากบ้านดิน แล้วก็จะทำให้เห็นเลยว่าเมื่อใดที่เห็นและรู้จะเอาออก เหมือนกับเวลาที่เมื่อใดที่เห็นกิเลสในใจของเรารีบเอาออกลูก อย่ามักง่ายสะสมแล้วทำเป็นไม่เห็น ตายเชียวนะเธอ เธอจะไม่เหลืออิสรภาพไปเลยในชีวิตนี้เลยนะจิตที่ประภัสสรเนี่ยเป็นเรื่องที่มีคุณค่ามากกับชีวิตของเราเมื่อใดที่เรารักษาจิตของเราให้ประภัสสรไม่ให้กิเลสใดจรเข้ามาเลยนั่นคือความสำเร็จภายในของเรา ในปฏิจจสมุปบาทสอนอย่างนั้นและเมื่อเราใช้ชีวิตของเรากับสิ่งแวดล้อมข้างนอกอย่างปราณีตมากขึ้นข้างในจะยิ่งง่ายมากขึ้นถ้าข้างใน ก็มักง่ายและข้างนอกก็ยังซกมกอีกตายเลยจะไม่มีช่องเลยสำหรับการก้าวหน้านะเรื่องนี้ก็ต้องระวัง เดี๋ยวเราก็จะ พักกัน ในเวลา สิบหกนาฬิกาสักหนึ่งชั่วโมงสำหรับคนที่ยังไม่กลับก็มาสวดมนต์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแต่สำหรับคนที่จะกลับ อย่าคิดว่าธรรมะอยู่ที่วัด ธรรมะอยู่ที่รูปแบบ แต่ธรรมะอยู่ที่ตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสและกายกระทบใจกระทบ ธรรมะคือการทำหน้าที่ จงทำหน้าที่ตอนดูแล้วรักษาใจอย่าขุ่นมัว ทำหน้าที่ตอนฟังแล้วรักษาใจอย่าขุ่นมัว ทำหน้าที่ตอนดมกลิ่น กระทบทางลิ้นทางกายและทางใจ อย่าให้ขุ่นมัว ฝึกปฏิบัติอย่างนี้ทุกขณะที่หายใจเข้าและออก จงฝึกปฏิบัติอย่างมาก ทำให้มากเจริญให้มากในเรื่องของสติ เราจะเห็นถึงแต่ความก้าวหน้าอย่างเดียวไม่มีเลวเลย วันนี้ก็ขอขอบใจคนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาที่นี่
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ